สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง C-Reporter กับวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะ พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ คุณผู้ชมคะ สิบเอ็ด ปีหลังเหตุการณ์กรือเซะ สิ่งสำคัญคือการเยียวยาและให้กำลังใจผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมา เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ ได้ลงพื้นที่ไปพบปะพูดคุย ฟื้นฟูจิตใจผู้ได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ค่ะ ล่าสุดมีการลงพื้นที่ไปที่บ้านกูจิลือปะ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส พวกเธอค้นพบอะไรจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ ติดตามกับนักข่าวพลเมือง C-Reporter ค่ะ
เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ ลงพื้นที่บ้านกูจิงลือปะ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เพื่อเยี่ยมและเยียวยาจิตใจ พร้อมให้กำลังใจชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ
Sungguh rasa suka gembira lah.
Ya.
Demo dak tinggal kita lagu ni. Mai tanya khabar sokmo. Jadi kita ni nak rasa kesik sore dak eh. Demo satu padu belakang kita. Dek nama kata dah sakit nama demo kat tengok belakang lah. Pas duit dua orang tu pun bat demo dak wi bantu hok mo lah. Tak ada tinggal dak.
Hmm. Ya.
Tinggi ngaji.
Ya.
Hmm, tinggi. Biju.
Tinggi tu tinggi sekat mana?
<laughs>
Berat.
ปริญญาตรีni tu. Ha.
Oh.
นอกจากการเยี่ยมและถามถึงความเป็นอยู่ของผู้ได้รับผลกระทบแล้ว ทางเครือข่ายได้ระดมทุนช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาใดๆ อีกทั้งยังคิดหาวงพูดคุยสานเสวนากันในชุมชน เพื่อให้เกิดความไว้วางใจกัน
Kelum hok puak tina kita pun duk fikir semua bukan kat anak sore dah. Fikir kata kita nak buat perjumpaan di, uh, dengan orang kampung sini, dengan orang hok kena hok tubik baru tubik guk, we dia tu pehe, we dia tu berasa dalam hati dia tu tak ada gapo ketakut teh. Tapi bolah puak kita ni mari panggil dia we jadi uh, mari kumpul jadi kumpulan mari supaya main ngaji lah deh. We dia pehe dia kata uh, dia ni tak ada jadi supaya hak dia mau pehe.
การลงพื้นที่เยี่ยมและเยียวยาสามารถบรรเทาความปวดร้าวที่ฝังใจแก่กลุ่มผู้ได้รับผลกระทบได้
อย่างเช่นที่กุจิงลือป่า ก่อนที่เราจะลงไปเยียวยาพวกเขายังลำบากกันอยู่ ยังไม่ได้ทุน อาชีพยังไม่ได้มีองค์กรใดๆเข้ามาดูแลและช่วยเหลือ หลังจากที่เราลงไปเยียวยาดูแลแล้วเราก็ส่งต่อไปให้ทางองค์กรต่างๆ หลังจากนั้นเขาก็ได้ได้มีการช่วยเหลือ นั่นคือความสบายใจและความสำเร็จของเราที่เราคิดว่าเราทำงานและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
การลงพื้นที่เยี่ยมจึงไม่ใช่เพียงแค่การให้กำลังใจอย่างเดียว แต่ยังเป็นการให้คำแนะนำ ส่งต่อเรื่องราว และความต้องการของผู้ได้รับผลกระทบ ให้หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบได้ดำเนินการช่วยเหลือต่อไป ดังนั้นการลงพื้นที่เยี่ยมจึงจำเป็นและสำคัญมากในสถานการณ์ชายแดนใต้ นักข่าวพลเมือง เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ รายงาน
ขณะเดียวกันวันนี้ได้มีการเปิดตัวคณะทำงานวาระผู้หญิง สิบหก องค์กรนะคะ โดยมีการแสดงข้อห่วงใยถึงวงจรความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนใต้ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมร่วมกัน โดยการชูป้ายรณรงค์ยุติการใช้ความรุนแรงตามสถานที่ต่างๆในจังหวัดปัตตานีค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันออกแถลงการณ์เรียกร้องให้กลุ่มผู้ที่กำลังใช้อาวุธ ยุติการใช้ความรุนแรงต่อพลเรือน โดยเฉพาะผู้หญิงและเด็กรวมทั้งยังเรียกร้องให้ยุติการก่อเหตุความรุนแรงตามสถานที่สาธารณะด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านเว็บไซต์ citizen thai p b s dot net หรือสามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวคุณ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส และทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ